ครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อ
ฮัลโหล อ่า สาธุสาธุเจริญพร
อืม ครับวันนี้ วันนี้ก็จะมาตามแนวทางของหลวงพ่อนะครับผมเป็นเลขสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายนะครับ
อ่า
ครับก็คือว่าหลวงพ่อเลขเลขแนวทางของหลวงพ่อที่ได้แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นี่ก็คือว่าสูตรนี้เดินดีตลอดใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เดินดีเดินดีใช้ได้เลย
อ๋อเป็นสูตรล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับ
สูตรล่างอย่างเดียว
อ๋อก็คือว่าหลักๆนี้เข้ามาแล้วประมาณ สามสี่ งวดใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่
โอ้
แล้วมันก็ถูกตรงด้วย
ครับ
ไม่ต้องกลับตัว
อ๋อครับก็คือว่าถ้าเกิดถูกก็ถูกตัวตรงเลยไม่ต้องกลับใช่ไหมครับ
ใช่ถูกตัวตรงเลยไม่ต้องกลับตัว
ครับ อืมตั้งแต่ก็ก็เหมือนอย่างที่คลิปก่อนเนาะที่หลวงพ่อได้พูดไว้ว่าเป็นเลขคำนวณก็มีเหมือนเดิมไม่ได้
ใช่ไปใช่
ครับ
ใช่เป็นเลขคำนวณเป็นเลขสูตร
ครับ ก็คือ
ถ้าเกิดเราวางไปแล้วเนี่ยก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะเลขสูตรทำแล้วก็คือมันเสร็จเลย
อ๋อ ครับ ก็คือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือว่าเลขอะไรก็ไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อ๋อ
จะจะไม่มีเลขเปลี่ยนคือถูกคือถูกผิดคือผิด
ครับ อืมเป็นล่างอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับใช่ไหมหลวงพ่อ
เป็นล่างอย่างเดียวตรงๆคือคือไม่ต้องกลับตัว
อ๋อ ครับ
กลับตัวให้มันเปลืองตังค์เปล่าๆ
ครับ แล้วก็ตั้งแต่ที่หลวงพ่อได้ปล่อยแนวทางตัวเลขมาเนี่ยหลวงพ่อฝันดีไหมครับ
ก็ฝันดีอยู่นะมีแต่คนเอาของมาให้มีแต่คนเอามานู้นมาให้อันนี้มาให้ แต่ก็จริงๆก็ไม่ค่อยอยากได้แต่ก็เอามาให้กันจัง
อ๋อ
เอาก็เอาเพราะว่า เราเราเป็นพระเนาะ
ครับ
คิดอยู่ในเอ่อในฝันก็คิดว่า เราก็จะเอาไปทำอะไรมากมายจัง
ครับ
แต่ แต่ก็ทำอะไรก็เอาของมาให้แล้วก็รับจะไม่ให้เสียน้ำใจ
อ๋อ
ก็เอาไว้เอาไว้
ครับ โอ้ถือว่าถือว่าฝันดีนะครับผมเนาะ
อ่า
ถือว่าฝันดีนะมีคนเอาของมาให้ ก็คือ
ใช่
ขออนุญาตถามหลวงพ่อหน่อยครับ ในในความฝันนี้เขาเอาอะไรมาให้ครับ
มันเป็นข้าวของที่มีค่าจังนะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมั่งนะแต่มันเยอะมาก เดี๋ยวเอาเดี๋ยวคนนู้นเอามาให้เดี๋ยวคนนี้เอามาให้
อืม ครับ
พวกมันเยอะนะ
ครับ
ดูดูแล้วก็มันมีค่าทางนั้นน่ะ
อืมเป็น
แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ของนั้นมันเป็นอะไรมั่งมันเยอะไง
ครับ
มันมีแต่คนเอามา
ครับ
อืม
ก็คือว่า
แล้วก็คิดว่าน่าน่าจะฝันดีน่าจะใช้ได้นะ
ครับ ก็คือว่าหลังจากที่ปล่อยชุดล่างมาก็ฝันดีใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ฝันดีมาตลอดเหมือนกัน
ครับ ก็คือว่าลัทธิของหลวงพ่อเนี่ยถ้าเกิดว่าฝันในลักษณะนี้เนี่ย เลขจะถูกไหมครับหลวงพ่อ
ก็ธรรมดาถ้าฝันอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่มันก็ถูกนะมันจะถูกตลอดนั่นแหละ
ครับ
บางทีบางทีไม่ฝันมันก็ถูก
อ๋อบางทีไม่ฝันมันก็ถูก
ถูกไม่ฝันก็ถูก
ครับ
มันมันอยู่ที่การคำนวณนี่แหละมันถ้าเราคำนวณดีแล้วอะไรมันก็คงจะกั้นไม่ได้หรอกมั้ง
อ๋อใช่ครับหลวงพ่อเนาะถ้าเกิดว่าเลขเราคำนวณออกมาดีเนาะพ่อเนาะครับ
ใช่ถ้าเราคำนวณออกมาดีเนี่ยอะไรมันก็ขวางไม่อยู่หรอก
ครับ ทีนี้ขออนุญาตถามหลวงพ่อหน่อยครับ เลขเลขสูตรที่หลวงพ่อคำนวณมาเนี่ย เขาเรียกชื่อว่าอะไรครับชื่อของสูตรเนี่ยครับ
โอ้มันมันไม่ได้ตั้งชื่อสูตรเลย
อ๋อไม่ได้ตั้งชื่อสูตร
พอเราคำนวณเองเราเราคิดออกมาเองเราไม่ได้ตั้งชื่อสูตรว่าสูตรอะไร
ครับ
คล้ายๆว่า เรามาคำนวณมากำหนด หลักมากำหนดอะไร ก็ไม่ไม่เคยได้ตั้งชื่อสูตรหรอกก็มีแต่แค่มันเป็นแค่หลักสิบหลักหน่วยเท่านั้น
อ๋อครับ ก็คือว่าคุณพ่อหลวงพ่อเป็นคนคิดค้นสูตรขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ใช่คิดค้นคิดค้นขึ้นมาบวกลบคูณหารขึ้นมาว่ามันความน่าจะเป็นน่าจะเป็นยังไงอะไรประเภทนี้
ครับ
ก็พยายามคิดมาเรื่อยๆก็ ทำมาหลายปีแล้วจริงๆ
ครับ ก็คือว่าทำไปทำมามันก็ลงตัวเป๊ะๆเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ครับเนี่ยเนี่ยช่วงนี้มันลงตัวไงมันลงตัว
ครับ
ทั้งสองตัวสามตัวมันลงตัวดี
ครับ อืมคือว่าสูตรนี้ใช้มาประมาณกี่ปีได้ครับหลวงพ่อ
ไอ้ไอ้เรื่องสูตรเนี่ยถ้าจะพูดกันตามตรงนะพูดกันตามตรงนะการเดินของสูตรเนี่ย สูตรถ้ามันเดินดีจริงๆมันไม่เกินหกเดือนหรอก
อ๋อครับ
ที่หลวงพ่อคำนวณคำนวณมานะ
ครับ
ไอ้ที่เขาว่ามันโตมา ติดมาเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนะมันเป็นจริงมันเป็นจริงแบบไหนเป็นจริงว่า อย่างเงี้ยให้มา สองตัวมาบนล่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันมาได้เป็นปีมันก็มาได้
ครับ ครับ
เพราะไม่ได้กำหนดโดยตรงว่าจะมาบนหรือมาล่างใช่ไหมล่ะ
ครับ
มาล่างก็ถูกมาบนก็ถูกแต่ของหลวงพ่อไม่ใช่อย่างนั้นหลวงพ่อคือกำหนดเลยว่า หลักสิบหลักหน่วยคือผิดคือผิดถูกคือถูกเลย
ครับ
อืม ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ครับ
คือเราทำชัดเจนไง หนึ่งเราไม่ต้องการให้ เอฟ ซี เนี่ยสับสน
ครับ
เมื่อเราปล่อยเมื่อเราปล่อยไปปุ๊บ ปล่อยปล่อยไปแล้วเนี่ยคือไม่ต้องไปคอยว่าเออ เนี่ยแล้วแล้วคลิปที่สองหลวงพ่อเขาจะปล่อยยังไงหรือเขาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ต้องพะวงไง
ครับ
คือของหลวงพ่อไม่ต้องพะวงคือปล่อยแล้วก็คืออันนั้นเนี่ยใช่แน่นอน
ครับ
ตามคลิปสี่คลิปก็เหมือนเดิม
อ๋อครับ ก็คือว่าตัวเลขทั้งหมดจะมีหกคู่ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่หกคู่
อืมหกคู่
แต่ถ้าแต่ถ้างวดไหน งวดไหนหลักหน่วยมันติดตัวเดียวมันจะมีแค่สี่ชุดเท่านั้น
อ๋อครับ
แต่ส่วนใหญ่สูงสุดมันก็จะมีหกชุดเท่านั้น
ครับผม
ไม่มีมากกว่านี้
ครับ ก็คือว่าหกชุดตรงๆไม่ต้องกลับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม
หกชุดตรงๆเนี่ยไม่ต้องกลับ
ครับ ครับ คือครับ
แต่ถ้าใครมีตัวตัดดีๆก็ลองตัดดูก็ได้
<chuckles> ครับ
แต่จริงหลวงพ่อก็ไม่อยากให้ตัดหรอกเพราะว่าเราก็ไม่รู้ตัวไหนจะออกนะ
ครับ ครับ
แต่อย่างที่เน้นไปเนี่ยก็เน้นอยู่แค่สองหางเนี่ยอย่างที่นิวรู้จักกันเนี่ยห้าศูนย์กับห้าสามที่เน้นไว้
ครับ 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 ทีนี้ขอขออนุญาตถามหลวงพ่อหน่อยครับ อัน อันท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ที่เคยซื้อหรือว่าเคยติดตามแนวทางของหลวงพ่อนี่เขาถูกกันเยอะไหมครับพ่องวดก่อน
ส่วนใหญ่นะ
ครับ
หลวงพ่อนี่จะไม่ไม่ปล่อยใกล้นะ
ครับ
ปล่อยต่างจังหวัดทั้งหมด
อ๋อไปต่างจังหวัด
คือหมายถึงหมายถึงว่าเราเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆอ่ะญาติโยมเขาพยายามถามนะแต่ไม่บอกหรอก
ครับ
คือบอกไม่ได้ไงเพราะว่าแถวที่หลวงพ่ออยู่จะมือเยอะมาก
อ๋อครับ
จะมือเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะบอกแต่ต่างจังหวัด
ครับผม
แต่ก็รู้มีความรู้สึกว่าตั้งแต่ปล่อยคลิปให้น้องนิวไปอะเนาะ
ครับ
มีคนโทรเข้ามาเยอะมากเลย
โอ
แส้ดงว่าของน้องนิวเนี่ยมีคนติดตามเยอะนะ
ใช่ครับคนติดตามเยอะ
เยอะ
ครับ
เยอะมากเลยล่ะ
ใช่ครับ
โทรเข้ามาไม่ได้น้อยเลยก็ เวลาเขาโทรมาเขาจะถามนะว่า ดูช่องไหนมา บอกว่าดูช่องน้องนิวบอกนั่นแหละ ถ้ามีอะไรก็ดูช่องน้องนิวแหละ
ครับ
อืมก็บอก
อืมครับ
ก็รู้สึกว่าเยอะมากนะขนาดเขาญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะทางประเทศญี่ปุ่นก็โทรเข้ามานะ
อ๋อครับครับส่วนใหญ่อัน
แสดงว่าแสดงว่ามีคนรู้เยอะนะ
ครับครับ <chuckles> แต่ เอฟ ซีต่างประเทศเยอะครับหลวงพ่อ
เออ เออก็ดีใจด้วยนะ
ครับ
ดีใจด้วยนะที่ทำได้
ครับครับ
อืม
สำหรับแนวทางของหลวงพ่อก็มีเป็นตัวเดิมใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ตัวเดิมตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
อืมครับ ครับก็คือแค่มีความฝันฝันดีมีคนเอาของมาให้
ใช่
อ๋อครับโอเคครับครับ
ธรรมดาก็ไม่ค่อยฝันแล้วนะไม่ไม่ค่อยอีกอย่างหนึ่ง หลวงพ่อเป็นคนไม่ค่อยเชื่อฝันไง
ครับ
บางทีฝันเห็นเลขเนี่ยมันบางทีมันยังไม่ออกเลยอ่ะ
อ๋อครับผม
อืม มันสู้เลขสูตรไม่ได้อะเลขสูตรนี่มันคือทำแล้วทำเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแนวทางของหลวงพ่อนะครับผมที่ได้เอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
อ่า
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ล่างอย่างเดียวนะครับผมตัวเลขก็ยังคงเป็นตัวเดิมนะครับตัวนี้เป็นห้าศูนย์แล้วก็ห้าสามนะครับผมเพิ่มขึ้นมาคือปู่นี่ฝันดีนะครับมีคนเอาของมาให้นะครับนานๆจะฝันทีนะครับผมก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ